เกษตรกรครับ
ออกยาก
ออกได้ครับ
ออกยากบ่
ออกไม่ยากหรอกครับ ออกง่ายครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะเจ๊อุ้มเสรีไทยรถสวยแต่รถขวัญใจมหาชนค่ะวันนี้มาพอกันอีกแล้วค่ะช่วงสายๆนิดนึงนะคะ วันนี้เรามีการปล่อยรถกันนะคะ เป็นรถนะคะ Isuzu Dmax นะคะ ตอนเดียวนะคะ ติดคอกรั้วซิ่งของเรานะคะ วันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของพี่เดียวนะคะ ที่มารับรถอีซูซุคอกซิ่งพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะผ่อนคนละครึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกจังใดแน่นะคะ ที่ได้รับโปรนั่นเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะพี่เดียวค่ะเป็นจังใดแน่คะความรู้สึกจ๋า
สวัสดีครับ ก็ดีใจอยู่ครับ อันรถก็สวยครับ
จ้า
ครับ
อันลัน
ง่ายด้วย
<laughs> พนักงาน
พนักงานก็ผู้ดีครับ
ค่ะ
ครับ
ได้รับโปรผ่อนคนละครึ่งนะ
ครับ
เนาะได้เซ็นเอกสารไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันเข้าใส่อาชีพเลยในการออกรถ
ก็เกษตรกรครับ
ออกยาก
ออกได้ครับ
ออกยากบ่
ออกไม่ยากหรอกครับ ออกง่ายครับ
จ้าหูจักหลานเสรีไทยได้จังไหน
ก็ขี่รถมาเห็นก็จอดเลยครับ
เห็นขั้นนี้ปุ๊บ
ครับ
รักเลย
ครับ
จ้าจังได้พี่เดียวออกรถไปแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองไปหนาเนาะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ